ทุกคนนี่ก็คือกุหลาบนั่นเอง กุหลาบปีนี้เป็นยังไง กุหลาบปีนี้จ้า อันนี้ก็คือ flower นะ this year ฉันก็ให้มัน fertilizer ไปแล้ว ก็คือจะมาถ่ายขั้นที่คลิปใน YouTube ทุกคน โอเค มาเนี้ยอุ้ยทุกคน ให้ดูโอ้ย มันหอมมาก very nice smell แบบ fragrance โอเค คือแบบ nice มากโอเค แล้วก็แบบนี้ นี่อือฮึตามจริงมันต้องใบเยอะกว่านี้อะทุกคนวะนะ อันนี้ก็คือเอาเอาที่พอได้ อันนี้มันเป็นแมงนิดนึง นี่ ตรงนี้กุหลาบปีนี้ อันนี้ไม่ออกดอกเลยทำแล้วแต่ว่าไม่ไม่เจอนั่นเลย นี่มันมีดอกไม้อันนี้ด้วยนะจ๊ะเนี่ยจ๊ะโอเค นี่ นี่คือดอกไม้ก็ให้มันขึ้นไปเลย ให้แบบกันเขาเรียกอะไรวะ protect ตรงนี้ไว้ ก็คือ ไม่ให้ dog หรือว่า human go in there อ่าใครทำอะไรไม่รู้ อ่า เอามาคั่นอันนั้น YouTube นี่สวยมากทุกคนเราเราจะชอบอันนี้ แบบมันหอมมากเว้ย nice smell มาก แบบอืมหอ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 มอุ้ยอันนี้แม่งโคตรหอมเลยอะมันมีกลิ่นด้วย เออลูกปลาข้างบนแค่นี้ก่อนทุกคน นี่ nice nice flower ไปแล้ว bye.